ตรดิตถ์พรรคเพื่อไทย ท่านประธานครับวันนี้ผมมีเรื่องสำคัญอยากจะขอเรียนเชิญเมื่อสักครู่เห็นท่านนายกนั่งอยู่ ท่านรัฐมนตรีคลังก็พูดถึงเรื่องโน้นเรื่องนี้ และวันนี้ฟังมาแล้วเนี่ยผมรู้สึกขัดหูจังเลยอยากเรียนเชิญท่านนายกเข้ามาฟังหน่อยนะครับ ถ้าท่านไม่มาช่วยกรุณาเปิดทีวีดูด้วยนะครับฝากผู้ที่เกี่ยวข้องหรือคนใกล้ชิดช่วยเรียนท่านด้วยว่าศรัณย์วุฒิพูดแล้วเดี๋ยวนี้อยากให้มาฟัง นะฮะฟังชัดๆเลย ที่กล่าวมาทั้งหมดนั้นนะมันไม่ใช่มันขัดแย้ง มันไม่ตอบโจทย์มันล้มเหลว มันเอื้อเจ้าสัวเอื้อกองทัพมันคอร์รัปชันกันมากมาย ใช้เงินไม่เป็น เรื่องหาเงินยิ่งไม่เป็นใหญ่เดี๋ยวจะสอนมวยให้ว่าจะทำยังไงท่านฟังนะครับ ท่านตั้งงบปีหกสามเนี่ยขาดดุล สี่จุดหกเก้า แสนล้าน รวมที่ท่านยึดอำนาจมาห้าปีกว่า สองจุดเจ็ด ล้านล้านดูนี่สิครับท่านดูนะครับ สองจุดเจ็ด ล้านล้านเห็นไหมครับ รวมแล้วเนี่ยท่านนายกบอกว่าจุจุ ขาดดุลแค่ สองจุดเจ็ด ล้านล้านนะครับพี่น้องครับ ท่านตั้งงบมาเนี่ยผิดรัฐธรรมนูญท่านดูนะครับภาพอันนี้ ผิดยังไงครับหนึ่งท่านผิดเรื่องนโยบายหาเสียงมันไม่มีผมหาตาแหกเลยมันไม่มีที่จริงคำนี้อยู่ในนี้ก็แต่ว่าหน่วยข่าวกรองที่เขากรองไอ้ไอ้ powerpoint เขาบอกว่าห้ามเขียนว่าหาตาแหกก็เลยบอกพี่น้องว่านี่มันหาตาแหกจริงๆมันไม่เจอ ยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปีก็ไม่สอดรับนะครับแถลงนโยบายรัฐบาลก็ไม่สอดรับผิดรัฐธรรมนูญนะครับเดี๋ยวถ้าผมนั่นจะไปแจ้งความจับเลย นะครับยิ่งกว่านั้นนะครับท่านดูนะครับนโยบายหาเสียงที่หลอกลวงประชาชน ท่านประธานสั่งผมว่าอย่าเอาที่มีโลโก้ผมก็ไม่เอาแต่พี่น้องคงจำได้นะครับค่าแรงสี่ร้อยยี่สิบห้าบาทข้าว หนึ่งหมื่นแปดพัน เห็นไหมครับมีการลดภาษีมีมีเรื่องช่วยออนไลน์สองปีไม่มีสักอย่างเลยนะฮะปีกทางขวาบอกว่างบปีหกสามไม่ได้ทำเพื่อการที่หาเสียงมาเลยคือการหลอกลวงชัดๆท่านดูนะครับนอกจากนั้นนะครับงบที่จัดตั้งมาในปีหกสามนี้นะครับท่านยังไปซื้ออาวุธ และท่านมีงบกลาง ห้าแสนหนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ล้าน แสนล้านนะครับ ห้าแสนหนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ล้าน ท่านตีเช็คเปล่าเลย อนุมัติโดยกูคนเดียว กูนี่แหละครับคือคนที่มีสิทธิ์อนุมัติเป็นใครท่านคิดเองนะครับผู้ที่มีอนุมัติงบกลางได้ งบกลางนะครับน้ำท่วมแทบตายฉุกเฉินไม่มีเงินซื้อไม่มีเงินช่วยดูที่ครับไปสร้างคฤหาสน์ งบกลางนะครับไม่พอนะครับท่านดูนะครับ ไปซื้อรถถังนะครับงบกลาง ดูเครื่องมือซื้อรถถังนี่นะครับ สองพันแปดร้อย ล้าน ท่านดูนะครับพี่น้องครับดูเร็วๆนะครับเวลามีจำกัด สองพันแปดร้อย ล้านช่วยน้ำท่วมขอบริจาคแทบตายเลยผมอายอายอายมากเลยครับ นะครับ ยังไม่พอนะครับท่านครับ มีเงินไปซื้อเครื่องเครื่องบิน ทั้งเรือเหาะทั้งอะไรสารพัดซื้อได้ยังไงอ่ะ ปล่อยให้เครื่องบินเกษตรที่ทำฝนเทียมตก เสียชีวิตอะผมสงสารจะตาย รัฐบาลทำอย่างนี้ได้ยังไงเอางบกลางมาผลาญได้ยังไงซื้ออาวุธแต่ สองพันแปดร้อย ล้านซื้อได้ เครื่องบินเนี่ยเห็นไหมครับที่ไปทำฝนเทียมอะ สงสารครอบครัวเขาจังเลยนอกจากนั้นนะครับประชาชนประชาชนลำบากอย่างแสนสาหัส เศรษฐกิจวันนี้นะฮะตกต่ำมากเป็นวิกฤตและงบที่ไปช่วยเศรษฐกิจเนี่ยฟื้นเศรษฐกิจแทบจะไม่มีเลยน้อยมากเลยนะครับท่านจัดงบกลางผมอยากจะตัดงบกลางตัวนี้มาฟื้นเศรษฐกิจดีกว่า ปีหน้านะครับเศรษฐกิจจะเป็นช่วงวิกฤตที่เขาเรียกว่าเผาจริง จะสู่นรกอเวจีสู่ยังไงเดี๋ยวท่านตามผมมาดู นะครับ ผมจะบอกให้ว่าการแก้เศรษฐกิจประเทศไทยคราวนี้ต้องใช้ยาแรง ท่านรัฐมนตรีคลังพูดเยอะแยะพล่ามเต็มไปหมดท่านฟังชัดๆต้องใช้ยาแรงเดี๋ยวผมจะแฉว่าไอ้ที่ท่านกระตุ้น เอ่อเรื่องการท่องเที่ยวมันล้มเหลวยังไงไม่ใช่ผมพูดนะธนาคารโลกพูดนักเศรษฐศาสตร์พูดผมเอาหลักฐานมาแฉให้ดูจะๆเลยแน่จริงตอบมานะครับเดี๋ยวผมจะลุกสวน ยาแรงที่อัดฉีดไม่ผมอยากให้ฉีดเข้าไปที่ฐานราก ต้องปรับหนี้เติมเงินทั้งระบบวันนี้ท่านทำให้เศรษฐกิจพังพินาศคนเป็นหนี้เป็นสินมากมายอย่ามาพล่ามพูดแต่ฉาบฉวยมันไม่ช่วยประชาชนเลย สร้างความเชื่อมั่นสร้างกำลังซื้อ นโยบายเดิมๆที่ทำมาสี่ห้าสิบปีที่แล้วอะ มันไม่ทันยุคทันสมัย โลกมันเปลี่ยนไปตั้งเยอะแล้วท่านยังไปเอาระบบเดิมมาใช้ย้ำรอยโดนเศรษฐกิจภัยพังพินาศหมดใครจะรับผิดชอบท่านมีปัญญารับผิดชอบไหมวันนี้ผมอยากจะแฉ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับ มีอภิมหาโคตรโกงเกิดขึ้นในประเทศไทย โดยอ้างโครงการที่จะสร้าง อี อี ซี อ้างว่าจะต้องเป็นยุทธศาสตร์ สี่จุดศูนย์ จะพัฒนาประเทศไปในยุคใหม่ เป็นข้ออ้างที่ไปทำ อี อี ซี ผลที่เกิดขึ้นทำยังไงครับ ข้อเท็จจริงก็แปลว่ามันมีเจ้าสัวจำนวนหนึ่งรวมหัวกันสุมหัวกันว่าเฮ้ย เราจะทำโครงการอะไรดีวะ ที่ตรงภาคตะวันออกเนี่ยพวกเราไปคว้านซื้อที่กันดีไหมมันมีพื้นที่สีเขียวเราไปคว้านซื้อเลยเสร็จแล้วให้ อี อี ซี เนี่ยใช้อำนาจม สี่สิบสี่ สั่งเปลี่ยนผังเมืองสีเขียวเป็นสีม่วง ที่ดินจากราคาแค่หนึ่งแสนบาทเป็นหนึ่งเป็นสิบล้านเพิ่มเป็นร้อยเท่า อย่างนี้ก็ทำด้วยนะครับท่านประธานกราบเรียนว่าสิ่งนี้คนไทยทั้งประเทศยังไม่เคยรู้มาก่อน เขาทำยังไงบ้างครับมันเจ็บปวดแทนพี่น้องประชาชนเหลือเกิน นะครับ สิ่งที่เขาเอื้อมีอะไรบ้างครับ โดยมีเผด็จการเนี่ยนะฮะจำนวนหนึ่ง ประกาศม สี่สิบสี่ สนับสนุนเอื้อเจ้าสัวเหล่านั้น อำนาจล้นฟ้าเลยนะครับกรรมการ อี อี ซี ท่านไปเปิดดูนะครับโอ้โหเห็นแล้วผมแทบจะลมจับเลยสงสารประเทศไทยจังเลยทำไมทำกับประเทศไทยแบบนั้น แล้วพวกเจ้าสัวมันได้อะไรบ้างท่านดูนะครับเอาการส่งเสริม บี โอ ไอ ก่อน หนึ่งยกเว้นภาษีรายได้นิติบุคคลสิบสามปี เอ็งไม่เสียภาษีสักบาทเลยเหรอ สิบสามปีคนไทยได้อะไร ลงทุนตั้งเยอะแยะลากไอ้คนนี้เข้ามาเนี่ยมาเอาประโยชน์จากเรา สองยกเว้นอากรเครื่องจักรวัตถุดิบ เราได้อะไรสามให้เงินสนับสนุนการลงทุนการวิจัย จริงๆเขาต้องวิจัยอยู่แล้วเขาก็มาขอเงินจากเราแล้วก็บอกว่าเนี่ยมันเป็น บี โอ ไอ มันเป็นนโยบายไทยต้องส่งเสริมเสร็จแล้วองค์ความรู้เทคโนโลยีเขาเอาไป เอาไปทำกำไรไทยได้อะไรครับภาษีก็ไม่ได้นำเครื่องจักรก็ได้ทุกอย่างขอโทษท่านประธาน เอากิ๊กเข้ามาในประเทศไทยยังได้เลยนี่คือสิทธิ บี โอ ไอ ที่ให้ไปอนุญาตให้ถือครองสิทธิที่ดิน แปลว่าอะไรครับ ซื้อที่ดินได้นะครับนี่ไงข้อสี่ ถ้าไม่จริงเถียงมาเลยนะครับซื้อที่ดินได้นะครับพี่น้องคนไทยทั้งประเทศ ข้อห้าให้สิทธิการเช่าที่ดินราชพัสดุเก้าสิบเก้าปี ข้อหกภาษีเงินได้นิติบุคคลธรรมดา สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะข้อเจ็ดนะระบบ one stop service ให้เกิดขึ้นใน อี อี ซี และกรรมการ อี อี ซี ไม่กี่ท่านมีอำนาจจัดการหมด one stop service ให้อำนาจเต็มเต็ม โดยใครที่เป็นเผด็จการที่ออกม สี่สิบสี่ ในยุคนั้นวันนี้มันยังใช้อยู่เลย ข้อแปดนะให้วีซ่าทำงานห้าปี แต่สิ่งที่คนไทยทั้งประเทศได้รับคืออะไรครับท่านทำลายสิ่งแวดล้อมท่านดูนะครับแผ่นนี้ แหล่งเพาะพันธุ์สัตว์น้ำลูกปลา อนุบาลที่นี่ที่เดียวนะครับในประเทศไทยใหญ่สุดเลยครับวันนี้นายทุนคว้านซื้อไปหมดแล้ว แล้วก็ถมทะเลนะครับท่านดูภาพนะครับนี่ ถมทะเลเลยใช้มาตราสี่สิบสี่ อี ไอ เอ อะไรอยู่ตรงไหนล่ะมึงผ่านได้ยังไง ถมทะเลนะพี่น้องดูสิครับนี่ โครงการใหญ่มากเลยนะครับผมไม่เอ่ยชื่อบริษัทท่านประธานบอกอย่าไปพาดพิงคนภายนอก นะไม่ใช่บริษัทเดียวนะฮะบริษัทใหญ่ๆนิคมอุตสาหกรรมใหญ่ๆหลายเจ้าเลยถมทะเลทับซ้อนกันเดี๋ยวผมจะให้สื่อมวลชนเอาไปนะฮะเพื่อไปกระจายว่าอันไหนบ้างที่เขาโกงกินประเทศเราไป สิ่งที่ผมเจ็บปวดก็คือว่าวันนี้ พอส่งเสริมโดยรัฐบาลไทยลงทุนเยอะมากเลยรวมแล้วทั้งทางตรงทางอ้อมเนี่ยนับสิบล้านล้าน สิ่งที่ผมอยากจะฝากบอกท่านสส เมื่อท่านรู้ความจริงอย่างนี้แล้ว ท่านจะไปลงมติให้ผ่านงบประมาณครั้งนี้ ท่านคิดให้ดีนะครับ บนความทุกข์ยากของพี่น้องประชาชนวันนี้รัฐบาลไม่ได้จัดงบไปช่วยเหลือเลย ช่วยน้อยมากช่วยเป็นพิธีการเท่านั้น แต่มันไม่ได้แก้ปัญหาพี่น้องประชาชนได้เลย